สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องนุ้ยอ้วนจังอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรากลับมาพร้อมกับเมนูพื้นเมืองของภูเก็ตค่ะ นั่นก็คือเมนูหมี่สั่วนั่นเองหมี่สั่วหรือหมี่ซั่วการออกเสียงของภูเก็ตน่าจะเป็นหมี่สั่วเนาะทุกคน ซึ่งจะเป็นเมนูที่นุ้ยชอบมาก มันเป็นอารมณ์เส้นหมี่ที่ต่างจากที่อื่น เส้นหมี่ของเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ขายนะ เราสามารถหาซื้อได้หรือสั่งออนไลน์เอาก็ได้เนาะ ใช้หมี่สั่วหนึ่งห่อแล้วก็มาดูส่วนผสมอย่างอื่นกัน วันนี้นุ้ยมีหมูสับ มีตับหมู มีต้นหอมซอย น้ำปลา น้ำตาล พริกไทย เกลือ แล้วก็หอมเจียว พร้อมกับไข่ลวกหนึ่งฟองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามา เริ่มดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ โอเค ทุกคนขั้นแรกนะต้มน้ำให้เดือดเราลวกเส้นกันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นการทำความสะอาดเส้นส่วนหนึ่งรวมถึงเป็นการแบบเผื่อเส้นแบบมีกลิ่นอาบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นแป้งออกนะ ลวกไปแป๊บนึงนะ เห็นไหมเพราะว่าขณะที่เราลวกตอนนี้หนูจะได้กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นแป้งอะค่ะเหมือนอารมณ์ที่แบบเราลวกเส้นหมี่หยกอะไรเงี้ยซึ่งเราต้องขอแป้งแล้วก็ลวกเส้นก่อนไงอันนี้ก็เช่นเดียวกัน แป๊บนึงนะคะ เพื่อให้กลิ่นเขาคลายนิดนึงแล้วก็ตัวเส้นโอเค โอเคทุกคนอันนี้เดี๋ยวนุ้ยตักขึ้นนะแล้วเดี๋ยวนุ้ยจะไปเปิดน้ำเย็นไหลผ่านเขาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวนุ้ยมาทำตัวในส่วนของน้ำซุปกันต่อ นุ้ยใส่กระเทียมลงไปในน้ำนะคะต้มน้ำจนเดือดเดี๋ยวเราจะมาทำปรุงในส่วนของน้ำซุปกันนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้เดี๋ยวนุ้ยจะเริ่มใส่ในตัวของ ผงปรุงรสหรือใครสะดวกใช้เป็นซุปก้อนก็ใช้ซุปก้อนได้นะ เพิ่มรสชาติได้ดีเลยล่ะค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ในส่วนของ หมูสับแล้วก็ตับหมูลงไปโอเค ใส่หมูสับลงไปโลด เราบี้หมูให้ดีนะคะ ตักฟองออกนะคะทุกคน แล้วระหว่างนี้นุ้ยขอชิมน้ำมันก่อน นุ้ยยังไม่ได้ปรุงอะไรมาก แค่แบบใส่ตัวผงปรุงรสกับเกลือลงไปนิดหน่อย โอเค ต่อไปนุ้ยจะใส่ตับหมูลงไปนะคะ อันนี้เราจะไม่ลวกก่อนนะ อันนี้เราทำแบบอย่างง่าย ตับหมูเราไปล้างขยำน้ำเกลือ ล้างน้ำไหลผ่านหลายๆรอบ เพื่อ เคลียร์ความคาวความเลือดออกไปนะคะ รออันนี้แบบเดือดหนึ่งรอบแล้วเราก็ปรุงเพิ่มกัน ระหว่างที่มันเกิดฟองอากาศเราตักฟองอากาศทิ้งนะคะ ฟองพวกนี้ตักทิ้งได้เลย แต่เดี๋ยวพอมันเดือดเยอะๆฟองมันจะขึ้นอีก ตอนนี้เริ่มเดือดนะคะ ทุกคน นุ้ยใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะไม่ถึง1น้ำตาลปลายช้อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวชิมรส ทีเนี้ย เวลาเราทำอาหารทุกคน เราจะเอาเส้นหมี่ลงไปใน หม้อในกระทะต้มต่อก็ได้ หรือเราจะเอามาราดน้ำข้างนอกก็ได้ นุ้ยว่าดีแล้ว แต่ถ้าใครชอบรสจัดหรืออะไรที่มันมากกว่านี้ก็ ทำได้นะคะ ขออนุญาตตักฟองอากาศออกหนึ่งรอบ ตอนนี้ตับจะแข็งแล้วถ้าเรานั่นนานๆนะ โอเค ปิดเตากันเลยดีกว่า เพราะนุ้ยจะใช้วิธีการราดนะวันนี้ นี่ตักฟองอากาศออก เห็นไหมคะ น้ำซุปเรายังใสมาก แค่เราพยายามอย่าคนเขาเยอะ แล้วก็หมั่นตักฟองออก นี่ค่ะ ตัวมีส่วนเราลวกไว้เส้นนิ่มกำลังดีแล้วเนาะ โอเค นี่ค่ะ ไม่ต้องเอากระเทียมมา ถ้าเอามาก็ตักออกได้นะคะ นี่ทุกคน มันดีงาม หมี่สั่ว ภูเก็ตทำง่ายมากไปลองทำกันดู ใครชอบไข่เหมือนเราใส่ไข่ลงไปโลดค่ะทุกคน ไข่ลวกนะคะ พร้อมโรยด้วยต้นหอมนิดหน่อย สิ่งที่สำคัญนุ้ยว่านะสำหรับนุ้ยคือหอมเจียวมันจะ ช่วยให้แบบรสชาติดีขึ้นหอมขึ้น และมีความเป็น เต้าซั่ว <laughs> ไม่ใช่ หมี่ซั่วแล้วก็โรยพริกไทยหน่อยนึงค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จเลยค่ะหมี่ซั่วสูตรนุ้ยน้ำซุปใสอร่อยแน่นอน ทุกคนไปลองทำกันดูได้นะคะ สามารถสั่งหมี่ซั่วทางออนไลน์ไปกินที่บ้านก็ได้ ช่วงนี้มาภูเก็ตไม่ได้ก็ลองทำกินกันดูทำแล้วอร่อยหรือยังไง คอมเมนต์บอกกันได้หรืออยากให้เราทำเมนูอะไร บอกไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาทำให้ดูกัน คลิปนี้บ๊ายบาย